สวัสดีครับ เชื่อว่าเด็กไทยหลายๆคนนะครับ มีปัญหาในเรื่องของการพูด Presentation การนำเสนอหน้าห้อง จริงๆไม่ใช่แค่เด็กหรอกครับ ผู้ใหญ่วัยทำงานหลายๆคนเนี่ยก็เจอปัญหานี้นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับอยากจะมาแชร์กับทุกคน ไม่ใช่ว่าผมพูดเก่งหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าพอดีผมมีโอกาสนะครับ ได้พูดคุยกับป้าแจ๋วนะครับ วิไลซึ่งเป็นครูที่สอนในด้านของ Presentation Skill เนี่ยอยู่แล้วได้พูดคุยกับแกประมาณหนึ่งชั่วโมง และจากนั้นเนี่ยก็ได้ไปลงเรียนคอร์สที่ทำงานนะ ก็เรียนกับทาง Pronality Academy นะครับ โดยครูน้ำฝน อันนี้ก็ไปเรียนหนึ่งวันด้วยกัน ก็เลยเอาความรู้ดีๆตรงนี้มาแชร์แล้วกัน จะพูดถึงสามองค์ประกอบที่จะช่วยเราในการพูดหน้าห้องให้ดีขึ้นนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของ audience ต้องรู้จัก audience ยังไง สอง เรื่องของ content เนื้อหาที่จะพูดสำคัญยังไงบ้าง และสุดท้ายก็คือเรื่อง skill ทักษะอื่นๆในการใช้พูดหรือว่าแสดงท่าทางที่จะช่วยส่งเสริมให้การพูดของเราดีขึ้น อ่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ประเด็นแรกเรื่องของ audience ผู้ฟังของเรานะ เราจะต้องรู้จักก่อนว่าผู้ฟังของเราเนี่ยคือใครนะครับ ฉะนั้นเราต้องตั้งเป้าหมายให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ฟังเหล่านั้นให้ได้นะ เราต้องมีเป้าหมายในใจก่อนเลยว่าวันนี้เราจะพูดให้ใครฟังและฟังและเขาต้องทำอะไร อันนี้คือการตั้งประโยคเป้าหมาย ผู้ฟังมีสี่ประเภทนะ โดยยิ่งถ้าเราไปพูดให้กับผู้บริหารหรือว่าอะไรเนี่ย เรายิ่งต้องรู้จักประเภทของเขาให้ดี หรือว่าเขาชอบฟังเนื้อหาแบบไหน หรือเขาเป็นคนแบบไหน อันนี้ได้ข้อมูลมาจากทางครูน้ำฝนนะ เขาบอกว่าผู้ฟังจะมีอยู่สี่ประเภทนะ แบ่งเป็นสี มีน้ำเงินแดงเหลืองเขียว อ่ะ สีแต่สีเป็นยังไงบ้าง สีน้ำเงินเนี่ยคือเป็นผู้ฟังลักษณะของเจ้าระเบียบ หรือเป็นคนที่ยึดตามขนบธรรมเนียมคือต้องเป๊ะนะครับ ฉะนั้นเราไปพูดเขายังไงเราต้องมีเนื้อหาที่เรียงเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ คืออะไรวันนี้วัตถุประสงค์ข้อเสนอเพื่อพิจารณาคืออะไรอะไรเงี้ย คือต้องยึดตามธรรมเนียมเป๊ะๆเลย อาจจะไม่ได้เน้นมุกตลกอะไรมากมายนะครับ ขอให้เป๊ะไว้ก่อน อันนี้คือสีน้ำเงิน สีแดงคือผู้นำในเชิง aggressive ที่แบบชอบลุกไปข้างหน้าชอบแบบ สมมุติว่าเราพูดแบบเว่นเวอร์ออกทะเลเนี่ยเขาจะแบบตัดจบเลยว่าเฮ้ยขอไปหน้าสุดท้ายเลยได้ไหมแบบนี้ครับ ฉะนั้นเราต้องรีบเขาเรียกว่าอะไรโยนวัตถุประสงค์ออกไปให้เร็วที่สุดนะ อันเนี้ยสำหรับผู้นำเชิงรุกเนี่ยพูดปุ๊บรู้เลยว่าวันนี้มาพูดเพื่ออะไร วัตถุประสงค์คืออะไรนะ แล้วก็ไม่ตัดน้ำออกให้หมดเอาให้เนื้ออย่างเดียวนะครับ แล้วเน้นอารมณ์ร่วมอะไรต่างๆ สีเหลือง สีเหลืองเนี่ยเป็นสายเขาเรียกว่าเข้าอกเข้าใจหน่อยอ่าเน้น passive หน่อยก็คือเราจะต้องเราจะไม่ไม่พูดอะไรที่มันดูแบบทำร้ายจิตใจคนอื่น หรือว่าคือพยายามถนอมน้ำใจพยายามพูดในเชิงประนีประนอมนะครับ เข้าอกเข้าใจเน้นความรู้สึกมาก่อน เนื้อหาหรือความสำคัญของสิ่งที่จะพูดนะ อันนี้ก็เป็นสายอีกสายหนึ่ง ต่อไปสายสุดท้ายสายสีเขียว เรื่องจะเป็นเรียกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ได้นะ คือเป็นคนที่ต้องมีข้อมูลยืนยันชัดเจน เหตุและผลเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องเตรียมข้อมูลให้เหมาะสมนะ สี่ประเภทเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรวิธีการที่จะนำเสนอให้เขาพอใจได้แตกต่างกันไป อันนี้คือประเด็นแรกนะ ต้องรู้จัก audience ก่อน และมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการเข้าถึง audience นั้นๆ ต่อไปข้อที่สองนะครับ เรื่องของ content อันนี้สำคัญที่สุดเลย content is king ก็คือคุณจะมีทักษะจะยังไง ถ้าเนื้อหาที่คุณพูดมันมันไม่ดีหรือว่ามันไม่ถูกแบ่งออกมาเป็น structure ที่ชัดเจนเนี่ย จะมีปัญหาแน่นอนนะ ทีนี้มันจะต้องแบ่งออกเป็นอะไรบ้างนะ ในการพูดเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นหลักๆก็สาม สาม part หนึ่งก็คือเรื่อง intro intro สำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการดึงให้ผู้ฟังเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ตัดสินใจว่าจะอยู่ฟังคุณจนจบหรือไม่ก็ตั้งแต่ตอน intro นี่แหละ ถ้าเปิดมาแล้วเฮ้ยมันดึงเขาได้มันตราตรึงเนี่ย คนก็อยากจะฟังจนจบแล้ว แต่ถ้าเปิดมาแล้วโอ้มันอะไรเงี้ยไม่ฟังดีกว่านะครับฉะนั้น intro เปิดยังไง เขาบอกว่าจะต้องเปิดมาด้วยปัญหา คือแทรกมาเลยว่าปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะพูดเนี่ยมันคืออะไรนะ โดยอาจจะเป็นคำถามก็ได้ คุณเคยเจอแบบนี้ไหม หรือคุณคิดอย่างนี้ไหม หรืออาจจะเป็นคำคมเด็ดๆขึ้นมาที่จะแสดงให้เห็นถึงสภาพปัญหาที่เรากำลังจะพูดในที่เราจะนำเสนอ solution ออกมานะ มันก็จะได้พอเราได้ปัญหาเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยทำไมเราถึงมาพูดเรื่องนี้ คนฟังจะรู้แล้วว่าทำไมเราต้องต้องมาฟังในเรื่องนี้นะพอต่อไปปุ๊บเนี่ยเราก็โยน solution ไปเลยบอกว่าอ่ะวันนี้เราจะมีอ่ะมีคำตอบจากที่จะแก้ไขปัญหาที่เกริ่นไปเบื้องต้นเนี้ยยังไงนะครับ อันนี้ก็จะต้องพยายามทำให้ตราตรึงเนอะเสร็จแล้วมันก็จะโยงไปสู่ว่าแล้วเราพูดในในหัวข้อนี้ในฐานะอะไรเราเป็น expert หรือเปล่า หรือว่าเราเป็นคนที่มีเกี่ยวข้องความเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ยังไงนะครับ ก็จะมาเหมือน introduce ตัวเองนิดนึงแล้ว แล้วก็จากนั้นก็จะควรจะต้องแจ้งลำดับในเรื่องของ content ว่าวันนี้จะพูดมีหัวข้ออะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้คือ part intro พอเสร็จแล้วเนี่ยในตัวของเนื้อหาหรือว่าส่วนส่วนกลางเนี่ยพยายามพูดให้มีตัวเลขมาเกี่ยวข้อง เช่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยจับประเด็นได้ง่ายนะครับ แล้วรู้ไหมว่าควรจะมีไม่เกินสักกี่ประเด็นดีถึงจะเรียกได้ว่าไม่ยืดยาวจนเกินไปนะเขาบอกว่าสามประเด็นเท่านั้น อย่าเกินสามนะ เพราะว่าเหมือนจิตสำนึกของมนุษย์หรืออะไรก็ตามเนี่ย จะฟังจับใจความได้ประมาณสามก็ถือว่าพอดีและกำลังลงตัวนะ ถ้ามันสี่มันห้าบางทีมันมันอาจจะมากเกินไป เมื่อกี้ intro ไปแล้ว part เนื้อหา part กลางไปแล้ว ปิดท้ายก็ต้อง conclusion หรือบทสรุปนะครับ สรุปยังไงก็ต้องย้อนกลับไปถึงวัตถุประสงค์ให้ได้ว่าอ่ะสรุปแล้ววันนี้เราต้องการให้ผู้ฟังเขาได้รับอะไร หรือมีประโยค call to action ก็คือเรียกร้องให้เขาทำบางอย่าง เช่นวันนี้พูดไป สมมติพูดเรื่อง Presentation เนี่ย จุดจบก็คือมันอยากจะบอกว่าให้ทุกคนกล้าที่จะลองไปฝึกดูในการพูด การพูดไม่ยากอย่างที่คิด ขอแค่คุณมีทักษะแล้วก็เรียนรู้เรื่องของวิธีการอ่ะแบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะเมื่อกี้เราไปแล้วเรื่องของคอนเทนต์ เรื่องสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของ skill ในการนำเสนอ อันนี้มันจะเป็นเรื่องจุกจิกเล็กน้อย คือจะต้องอาศัยประสบการณ์มากกว่าในการที่จะในการที่จะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรนะ อ่ะเราก็มาดู recommend แล้วกัน อาจารย์เขาก็แนะนำว่าหนึ่งเนี่ยพยายามพูดให้ช้าลงนะ วัยรุ่นเนี่ยหรือว่าคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ผมเองก็เป็นก็คือมันเราคิดเร็วนะในหัวมันไปเร็วบางทีต้องค่อยๆช้าๆเพื่อให้ผู้ฟังเขาได้ย่อยนะ แล้วไม่จำเป็นจะต้องพูดตลอดแบบไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่หยุดเลยหรือไม่มีไม่อยากให้มี dead air แบบนี้มันก็ไม่จำเป็นเสมอไป บางทีหยุดสักหน่อย เพื่อให้คนฟังเขาได้คิดตามว่า ประโยคที่พูดมาก่อนหน้านี้มันจริงหรือเปล่านะหรืออาจจะมีการเน้นคำสำคัญอันนี้ผมพยายามแกล้งแกล้งเน้นเข้ามาว่าเออมันจะเป็นยังไงเน้นดูว่าเฮ้ยอันนี้มันสำคัญจริงๆเนี่ยเป็นต้น หรือบางทีการหยุดมันก็จะช่วยให้เราเขาเรียกว่าไม่ต้องแบบไม่ต้องหยุดคิดแล้วแล้วบางทีเวลาเราคนเรากำลังคิดเนี่ยมันก็จะหลุดคำที่แบบเป็นคำคิดอยู่เออเออก็หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลดลงได้นะฮะโดยที่เราใช้วิธีการหยุดแทนนะให้ความเงียบมันช่วยเรา ต่อไปเรื่องของการนั่งนั่งให้ตรงเนี่ยผมก็มีปัญหานะนั่งไม่ค่อยตรงคือต้องอกผายไหล่ผึ่งนะหรือว่าถ้าเวลายืนเนี่ยยิ่งต้องแบบเขาเรียกว่าล็อกกล้ามเนื้ออาจารย์เขาจะสอนว่าแบบต้องมาถึงหนึ่งสองสามแล้วล็อกล็อกกล้ามเนื้อให้มันเกิดความมั่นคง ไม่ใช่ปล่อยแบบเปื่อยไปเรื่อยไม่มีการล็อกกล้ามเนื้ออันนี้ก็จะไม่ดูไม่น่าเชื่อถือมันดูไหลไปเรื่อยนะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็นอกจากอกผายไหล่ผึ่งเนี่ยมันเป็นการเปิดไฟนะครับแล้วเราต้องมีการยิ้มด้วยเขาบอกว่ายิ้มเนี่ยมันจะช่วยให้มันเขาเรียกว่าอะไรมันดูรีแลกซ์ดูเป็นกันเองแล้วก็ผู้ฟังก็เปิดใจพร้อมที่จะฟังของเรานะแล้วท่าทางมือไม้เป็นไงครับเราก็ต้องใช้อย่างเหมาะสมคือผมก็เป็นบางทีใช้เยอะเกินอย่างเงี้ยมันก็จะดูรบกวนแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้แบบแค่มันอย่างที่บอกอาจจะใช้นับตัวเลขเนาะหรือว่าใช้เน้นบางอย่างมันก็จะพอดีพอเหมาะ ซึ่งการพูดออนไลน์เนี่ยเห็นแค่จอสี่เหลี่ยมแบบนี้มันจะค่อนข้างใช้พลังงานมากกว่าแบบออฟไลน์นะแล้วก็มือไม้ถ้าเราทำอยู่ข้างล่างเนี้ยใช่ไหมคนก็จะไม่เห็นบางทีมันก็ต้อง position ของมือมันก็ต้องมาอยู่ด้านบนแทนอะไรลักษณะเนี้ยอันนี้ก็ต้องกลับไปตาม context ที่เราพูดนะครับ ยิ่งถ้าเราเป็นพูดภาษาอังกฤษเนี่ยยิ่งต้องพูดให้ช้าลงเลย แล้วก็มีการ stress คำอันนี้ภาษาอังกฤษมันจะมีอยู่แล้ว แล้วก็พยายามใส่ประโยคที่มันเป็น conversational มากขึ้น คือเราอาจจะไม่ได้ยึดตามบางทีเราเขียนสคริปต์เนี่ยมันเป็นภาษาเขียนไง แต่ว่าถ้าเราพูดเนี่ยมันต้องมี flow ในเหมือนกับเราพูดกับคนอีกคนนึงอยู่ ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือสาม trick หลักนะ เรื่องของรู้จัก audience เรื่องของอ่า content ที่ดีนะมีกิมิอายแล้วนะ พยายามจะตัดให้ได้มากที่สุดนะฮะ แล้วก็เรื่องของ skill เทคนิคต่างๆ ลองไปฝึกกันดูนะ มันมีวิธีการให้แล้ว เราลองไปใช้นะ แล้วที่สำคัญเนี่ย ไม่ว่านักพูดที่เก่งขนาดไหนเนี่ย เขาจะต้องฝึกก่อนที่จะพูดนะ พยายามพูดหน้ากระจกก่อนที่จะไปพูดเช้าวันรุ่งขึ้นแบบเนี้ย ซ้อมให้มันกล้ามเนื้อมันจำแล้วมันจะออกมาโดยธรรมชาตินะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในเรื่องนี้ สวัสดีครับ